ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโมดูลเสียงนะครับ ISD 1820 นะครับเขามีลำโพงมาให้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆทดสอบได้นะครับเราก็สามารถบันทึกเสียงได้ประมาณ 8-20 วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบันทึกให้ดูนะครับ โดยกดปุ่มสีแดงไฟที่จ่ายก็เป็นไฟ 3.3 โวลต์นะครับ ผมก็เอาต่อมาจากบอร์ด MCU ผม test ไอตัว display อยู่ LED Matrix นะครับวิธีการใช้งานคือจ่ายไฟ VCC กับกาว 3.3 โวลต์นะครับ ต่อลำโพงขั้วบวกขั้วลบนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Record สีแดงนะครับ แล้วก็พูดนะครับดูนะครับ กรุณาเว้นระยะครับจากนั้นเรากด Play
กรุณาเว้นระยะครับ
ได้ยินไหมครับเพื่อน
กรุณาเว้นระยะครับ
เห็นนะครับ
กรุณาเว้นระยะครับ
ลองอันนี้ถ้าทำมันกล่องเป็นอะไรก็น่าจะดังดีขึ้น
กรุณาเว้นระยะครับ กรุณาเว้นระยะครับ กรุณาเว้นระยะครับ
เห็นไหมครับ ถ้าเราจะดังกว่านี้ก็ไปต่อ บอร์ด power amp เล็กๆ อีกสักตัวนะครับ ก็จะได้เสียงที่ดังขึ้นนะครับสวัสดีครับ